หลังจากที่เรามีคิ้วครบทั้งสองข้างแล้วนะคะ โอ้ยหน้าตาดูเป็นผู้เป็นคนเลยเห็นไหมคะว่า Makeup is magic จริงๆ คือ สวัสดีค่ะ พี่วิค่ะ Beauty 40 โอ้ต้องบอกว่าอาจจะไม่ค่อยได้เห็นคลิปที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง Unbox แกะกล่องหรือว่าการ แต่งหน้ามาสักพักนึงแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยที่รู้สึกว่าอยากทำมากเลยเพราะว่ากำลังแต่งหน้าอยู่ มีพัสดุมาส่งนะคะพอเปิดออกมาแล้วแบบ เฮ้ย คือยังไม่ได้เขียนคิ้วพอดีไง คิ้วก็ไม่มี ขนตาก็ยังบาง ลิปสติกไม่มีนี่คือ เป็นผู้หญิงที่ซีดมากจริงๆ <laughs> เอามาแบบว่า unbox กันวันนี้เลยคืออะไรนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะวู้ อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยนะคะ ก็เปิดออกมาพร้อมๆกันค่ะ นี่เลย เดี๋ยวขออนุญาตแกะนิดนึงนะคะ เราคงจะไม่ทำของเขาพังนะ โอ้ ออกแบบมาเก๋ไก่มากๆ ตึงๆ cosluxe นะคะ เป็น cosluxe Slimbrow นะคะ ตัวนี้เนี่ย โอ้ยดูสิทุกคน มีความคล้ายอะไรมาคล้ายอะไรมาเนี่ยแหละคือการดีไซน์ของเขาที่เราจะพูดถึงค่ะ เขาเนี่ยทำออกมามีความเป็นเหมือนแบบ robot อะไรอย่างนี้ไหม I am original นะคะ เป็น I am the original version of my life โอ้จาก cosluxe ตัวดินสอเขียนคิ้วของ cosluxe เนี่ย เราใช้กันมาหลายรุ่นมาก ตัววิเองเนี่ยก็มีเรียกว่าครบทุกรุ่นเลยนะคะ จะ slim แบบไหนเนี่ยมีครบทุก slim เพราะว่าเราคือสาวกตัวยงของ cosluxe จริงๆ แล้วก็ จริงๆ อันนี้เนี่ย ตัว Slimbrow เนี่ยเราใช้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะมีสีที่เพิ่มมาใหม่ด้วยใช่ไหมปกติพี่วิจะเป็นคนใช้สีน้ำตาลเข้มที่เป็น Deep Brown นะคะ ก็คือสีนี้อยู่แล้ว หรือไม่ก็จะเป็นสี Caramel ได้อยู่ในช่วงที่ทำสีผม เอ๊แต่อันนี้เนี่ยคืออะไรนะคะ ซึ่งในเวอร์ชั่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขามีความเป็นยานแม่ทุกคน อะไรคือยานแม่นะคะ เรามาเมาส์ไปแล้วก็เขียนคิ้วไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า เพราะว่าก็จะได้รู้ไปพร้อมๆกันว่ายังไงยังไงนะคะ แล้วก็ใช้งานดีแค่ไหนอะไรยังไง เริ่มกันจากที่ตัวแท่งกันก่อนเลยนะคะ Slimbrow ก็จะมีความเล็ก หยิบง่ายใช้งานง่ายแบบนี้เนาะ แบบนี้นะคะ อันนี้ดูเป็นแบบ metallic แบบเป็น silver แบบ เก๋ไก่ไฮโซมากเลยเนาะแล้วก็นี่ทุกคนมีความเก๋ไก่ไปอีกก็คือมี refill ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาถอดตัว refill เปลี่ยนกันก่อนที่จะเริ่มใช้งานนะปกติเราก็จะมีตัวนี้กันอยู่แล้วนะคะ โอ้ยแค่หมุนแค่นี้เองค่ะเดี๋ยวถอดฝาให้ดูก่อนว่า ปกติที่เวลาเราใช้งานเนี่ย ก็คือจะเป็นแบบนี้ slim แบบนี้เลยนะคะ slim มากๆแบบนี้นะคะให้ดูตัวแท่งอีกทีเลย อุ้ยทุกคนแบบว่า silver สวยงามจะเห็นไหมอะเห็นไหมแล้วก็จะมีขนแปรงมาให้แบบนี้อยู่แล้วนะคะ งดงาม แต่ที่งามกว่าคืออุ้ยดูจะเห็นกันไหมคะ มันดูมีความแบบว่า วิบวับวิบวับแบบนี้เนาะ แต่ที่เก๋ไก่คือ เราลองมา test สีกันเลยละกันนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสี Deep Brown เนาะ อุ้ยเขียนง่ายแล้วก็ ลื่นมากเลยนะคะ ขอซ้ำสีนี้ให้ดูเนาะ จะได้เห็นสีชัดๆนะคะ นี่ คือว่าน้องมีความ slim เล็กเรียวแหลมมากนะคะ ถ้าจะเขียนให้เป็นแบบเส้นใหญ่ๆนี่ก็ต้องมีความแบบว่าระบายกันนิดนึงเนาะ เจ๋งตรงที่ว่ามันทำให้เกิดเส้นชัดคมไงทุกคน อันนี้คือสีที่สองนี่คือสี Caramel นะคะ ก็จะออกแบบว่าออกน้ำตาลแดงกว่าวิจะเป็นคนชอบสีเข้มอยู่แล้ว อันนี้เรามาดู Choco Milk นะคะ ซึ่งเป็นสีใหม่ของเขาใช่ไหมอะหรือว่าเราไม่เคยใช้สีอ่อนๆ เราก็เลยไม่เคยรู้จักเขา เฮ้ย Choco Milk นี่ก็ เข้มนะเฮ้ยสวยนะ มันออกแบบว่า น้ำตาล คล้ายๆสีแรกแต่สีแรกเนี่ยมันจะออกน้ำตาลอมแดงกว่า อันนี้มันจะมีน้ำตาลที่ความรู้สึกเรานะ ทำไมมันออกเหมือนอมแบบ อมน้ำตาลแล้วอมเทากว่านิดๆไหมเฮ้ยอันนี้น่าจะเหมาะกว่าพี่วีกว่านะโอ้ลอดสีนี้นะคะ เราดูสีได้จากที่ตรงปลายตรงนี้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเราปิดฝาผิดก็คือชีวิตเปลี่ยนในวันนั้นนะจ๊ะ ต้องเขียนซ้ำคิ้วกันใหม่เนาะ <laughs> Coffee Cup อุ้ย ดูเป็นสีแบบ นูดน่ารักจังเลยตัวฝา มา test กันดีกว่า เอา ไม่เล่นนะจ๊ะ สีนี้ก็มีความแบบ ละมุนตุ้นมากๆ มันออกเป็นน้ำตาลอ่อนค่ะ ใครที่ ทำสีผมสีหรือสีอ่อนเนี่ย สีนี้สวยนะ กลายเป็นว่าสองสีใหม่นี้สวยมากเนาะทุกคน สวยมากเลยสองสีใหม่นะคะเพราะว่าวันนี้วิลองสีนี้เลยดีกว่าเพราะว่ารู้สึกเป็นสีที่ใช่ในวันนี้ ก็คือสีที่3นะคะสี Choco Milk เนี่ยทางแท่งเนี่ยเขาจะแทนเป็นเหมือนเป็นยานแม่ทุกคนและอันเนี้ยก็คือเหมือนแทนเป็นยานลูกนะคะก็คือตัว refill เอาไว้มาเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนกันในกรณีที่ตัวนี้หมดเนี่ยรู้สึกว่าราคาของเขาอะนะคะ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้ดูไปในขณะที่เมาเลยหมุนออกนะทุกคนราคาของเขาเนี่ยถ้าแท่งเดี่ยวเนี่ยน่าจะอยู่ที่189 บาทนะคะแท่งเดี่ยวก็คือจะเป็นแท่งแบบนี้เนาะแต่ถ้าจะเอาเป็นเซตที่มีทั้งยานแม่แล้วก็ยานลูกไปด้วยเนี่ยเขาจะมี refill ให้ไป2ตัวนะคะแล้วก็มีตัวยานแม่ให้ไป1แท่งแบบนี้อ่ะอันนี้เทียบให้ดูเฉยๆนะคะแต่จริงๆเนี่ยเขาจะให้เป็นสีเดียวกันหมดนะทุกคนก็คือจะได้ไป3ชิ้นแบบนี้นะคะอยู่ที่400กว่าบาทน่ะเดี๋ยววิเขียนให้อีกทีนะใน description ใต้ YouTube นี้นะคะว่าราคาเป็นยังไงแต่เท่าที่วีเข้าไปดูใน Shopee เมื่อกี้เข้าไป search ใน Shopee นะคะคือเห็นเขาบอกว่า3ชิ้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า3ชิ้นเนี่ยคือ3ชิ้นแบบไหน3ชิ้นก็คือมียานแม่1ยานลูกไป2ซึ่งจะเป็นสีเดียวกันนะคะจะอยู่ที่400กว่าบาทแต่ถ้าสมมติว่าซื้อยานแม่ตัวเดียวนะคะก็คือจะอยู่ที่189 บาท เรามาลองสีกันเลยดีกว่าทุกคนเมื่อกี้ทุกคนเห็นตอนที่พี่วีเปลี่ยน ตัว refill ให้เราใช่ไหมคะขออนุญาตเปลี่ยนกลับนะเพื่อที่ จะได้ดูกันอีกทีก็คือถอดออกง่ายๆแล้วก็ใส่กลับเข้าไปง่ายๆแบบนี้เลยค่ะแล้วเราไป test สีที่คิ้วจริงเราเลยดีกว่า กับสีนี้ค่ะ Choco Milk ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วกันแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าพอมีคิ้วมี liner ทุกอย่างมันเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ เริ่มนะคะทุกคน ทีนี้ด้วยความว่าเรามีตัวดินสอเขียนคิ้วอย่างเดียวเราไม่มีตัวที่จะมา ระบายซึ่งปกติวิเป็นคนแบบชอบใช้ Slimbrow ในการสร้างโครงแล้วก็จะใช้ตัวที่เป็นตัวอื่นที่หัวหนาๆของเขาอะค่ะในการมาเติมเต็มให้มันเต็มตัวคิ้วแต่วันนี้ วิจะใช้ตัวเนี้ยลงไปทั้ง คิ้วเลยนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันเหมือนกันว่าเป็นยังไง ซึ่งปกติเราวิจะชอบเขียน ฐานก่อนนะทุกคนเพราะว่า วิเป็นคน คิ้วบางค่ะ ถ้าไม่เขียนฐานก่อน จะกำหนดตัวเองได้ยากมากโครงบนเนี่ยวิจะเว้นหัวไว้หน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ ตัดเฉียงแบบนี้ จากนั้นถมหางนะคะ เพื่อให้ ดูชัดขึ้น หางมาแล้วจ้า แล้วก็เติมข้างในให้เต็มเลยนะคะ ตรงหัวเนี่ยเดี๋ยวจะขอลองเล่นหน่อยนะว่า ถ้าปัดขึ้นเป็นเส้นๆแบบนี้จะเป็นยังไง อุ้ยเส้นเล็กมากอะ เส้นเล็กมากเลย สามารถทำเป็นหัวฟุ้งๆได้นะคะแต่เอาจริงหน้าวีไม่ค่อยเหมาะหรอกหัวฟุ้งๆอ่ะเพราะว่าหน้าเราค่อนข้างที่จะหมวยก็ไม่หมวยจะไทยก็ไม่ไทยนะคะพอมาทำหัวฟุ้งๆแล้ววีจะดูเป็นคนหน้าดุนิดนึง แต่เราก็จะสามารถ เบลอให้มันดูบางๆลงนิดนึงนะคะปกติแล้วพอมีแบบนี้วีจะชอบ ดันเขานิดนึงให้มันงอๆนะคะเพื่อที่ปัดให้มันฟุ้งขึ้นได้ง่ายแล้วก็ทำให้ ตัวหัวคิ้วอ่ะจางลงหน่อยเพราะว่า เป็นคนที่หน้าดุนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องทำหัวคิ้วให้บางๆนิดหนึ่งแต่ว่าฐานคิ้วต้องชัด เฮ้ยสีสวยนะสีเนี้ยใกล้เคียงกับสีผมเลยอะค่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องเข้มมากเพราะว่า วันนี้อยู่บ้าน Choco Milk อันนี้ไม่มีก็จะซีดไปแบบนี้เลยอันนี้คือมีตัว liner แล้วถ้าไม่ได้นึกถึงปาก เป็นไง ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลยนะคะหน้าเราพอมีคิ้วเนี่ยค่ะ ตายแล้ว เรามาต่อกันอีกข้างแล้วกันนะคะ <laughs> เขียนง่ายมากอะทุกคนคือแบบว่าเส้นลื่นมากเลยนะคะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยแล้วก็ นุ่มด้วยค่ะ คือไม่รู้สึกว่าระคายผิวเลยอะไม่รู้สึกแบบเจ็บหรือแสบ บางอันที่ มันว่านุ่มมันก็อาจจะยังรู้สึกเวลาวาดไปมันจะรู้สึก บนผิวนะแต่อันนี้คือนุ่มๆเลยอะ แล้วก็ติดชัดด้วยนะคะ อันนี้ต้องเขียนเยอะนิดนึงเพราะว่าหางคิ้วเองของเราหายไปตอนเราสาธิตที่กันคิ้วนะคะ <laughs> มีหัวคิ้วแล้วมีคิ้วแล้วนะคะขออนุญาตไปใกล้ๆนิดนึงอุ้ยตายละดันกล้อง ทีนี้เนี่ยวิจะให้ดูว่า ตาที่มี liner กับไม่มี liner ก็จะดูเห็นชัดไหมคือวิเขียนเส้นเล็กมากนะทุกคน เห็นไหมคะ มีก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วเนาะมันต่างนะทุกคนมันต่างนะเอาจริงอ่ะมา ไม่มีไม่ได้หรอกซึ่ง อ้าวแม่คุณหยิบมา แบรนด์ตรงกันพอดีเลยอาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะคะดูความเลอะเทอะของ ของโต๊ะเครื่องแป้งดิฉันนะคะซึ่ง ใช้บ่อยก็จะเยินๆนิดนึงทุกคนอันนี้เป็น cosluxe เหมือนกันนะคะ Wanderlust Eyeliner นะคะอันนี้เป็นสี Dark Brown ค่ะ เป็นสี Dark Brown วิอาจจะไม่เขียนยาวออกไปเยอะนะทุกคนจะไม่เหมือนตอนที่ว่าเราแต่งหน้าทำแบบว่า how to อะไรอย่างนี้นะเพราะว่าพอเริ่มอายุเยอะค่ะหนังตาตกพอหนังตาตกปุ๊บเราจะอยู่ไปยาวมากไม่ได้มันจะยิ่งตกเข้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขอทับอันนี้นิดนึงเนาะ ให้ดูชัดขึ้น ออกเป็นน้ำตาลเข้มค่ะ เข้ากับสีคิ้วเลยทุกคน เห็นริ้วที่หน้าผากไหม โบท็อกขัดมา2 ปีเนาะ ก็จะแบบว่านิดนึงค่ะ นิดนึงนะคะริ้วรอยดิฉัน คนหลังจากที่เราถ้าไม่มีคิ้วนะคะไม่มี liner ไม่มีลิปสติกนี่คือจบกันไม่มีขนตาเนี่ยยังพอได้อยู่นะยังพอได้อยู่นะโอเคตอนแรกว่าจะไม่ไปไหนพอแต่งหน้าเต็มๆปุ๊บเอาสวยแล้วไงอ่ะเผื่อว่าคุณแฟนกลับมาจากที่ทำงานเห็นสวยขึ้นมาจะพาไปทานข้าวอะไรเงี้ยก็อีกเรื่องนึง วันนี้ก็ไปกันก่อนละกันนะคะถือว่าวันนี้เป็นการ unbox ที่โอ้ยที่ถูกใจมากๆก็ใครชอบก็ลองไป ดูกันได้ใน Shopee แล้วก็ที่เพจของเขาเลยของ cosluxe ค่ะ กับ สีนี้สีที่พี่วิใช้วันนี้ก็คือ Choco Milk นะคะเป็นสีนี้ค่ะ Choco Milk Choco Milk ชอบมากเลย สวยดูไม่เข้มจนเกินไปค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณ cosluxe ค่ะ189 บาท ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ